ราชบุรีมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมาก
โน้ตจักรพันธ์แก้วพรหม
โน้ตจักรพันธ์มาเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกนะแล้วก็เวลา
จักรพันธ์กับปฐมชัยปะ
press ขึ้นเป็นหน้าคู่
เออ
และบอกเลยว่าไอ้ย่า จักรพันธ์ก็เล่นแบบนี้ได้นี่หว่า
ใช่
เนี่ยเล่นแบบนี้อยู่บุรีรัมย์ไม่สบายเลย
เออใช่ใช่
เพราะวิธีการ pressing ของราชบุรีไม่แพ้บุรีรัมย์เลย
อืม
พอบอลหลุดเข้ามากลางปุ๊บโดนลุมเลยมาริโอไม่เคยเจอแบบนี้
อ่า
พอเจอแบบนี้ช่วงครึ่งแรกนี่โอ้โห พับเลยเป๋เลย
อืม
ก็บอลบิวอัพของมาริโอสร้างเกมไม่ได้เลย
ไม่ขึ้นไม่ได้เลยครอบ
เออเขาชัดเจนอ่ะ
ขณะที่ครอบครองบอลของทางเมืองทองหมดเลยในครึ่งแรก
ดุดันด้วย อืม ไปดูราชบุรี FC กับเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อย
โอ้โหหมายได้พูดสนุก
โอ้ คู่นี้เมืองทองนี่บุกไปแพ้0-1นะ
สนุก
ใช่
แต่ว่าไอตัวของราชบุรีไอตัวอาวินฟอร์เตสป่ะข้างบนอ่ะโอ้โห
ใช่ ตัวปีกขวา
โคตรจี๊ดเลยพี่เจ
ก็
บอลแรกจับบอลแรกนี่กิ๊บเลยอ่ะ
ลืมลองจิ้วอ่ะบอกเลย
โอ้ ดีมากดีมากแล้วก็มีพวกแบบเนี่ยโอ้โหแบบ
เนี่ยยิงเนี่ย
เออ
เจอแล้วอุ่นเครื่องด้วย
เจอแล้วพี่ธง
อุ่นเครื่องด้วยอุ่นเครื่องด้วยอุ่นเครื่องด้วย
อืม
เจอชุดนี้แหละ สิ่งที่มันแตกต่างในเกมนี้คือวิธีการ ต้องยอมรับว่า ส่วนหนึ่งมาริโอเนี่ย ไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้เนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงขนาดนี้
อ่า
พี่คิดว่าเขาไม่รู้ว่าราชบุรีจะ มีการปรับวิธีการขนาดนี้ พอเจอจริง มาริโอรับมือไม่ทัน
อืม
รับมือไม่ทันประกอบกับโอเคแหละนักเตะโลชาหรือนักเตะขาดตัวหลักไปด้วยนะ
อืม
โควิดไง
โควิด
มีโควิดกินไป
แต่ว่ารับมือไม่ทันกับฟุตบอล
อืม
aggressive
อืมแบบว่า
ฟุตบอล pressing วิธีการ pressing
อ่า
ดุดันนะข้างบนนะ
4-4-2 ดูดันเขาขึ้นมาบีบแล้วเขาก็บีบเป็นแล้วเขาจัดตัวถูกอ่ะคู่กลางเนี่ยมันโคตรเหมาะเลย
ดูดันดูดัน อืม
แล้วก็เอา
โน้ตจักรพันธ์แก้วพรหม
โน้ตจักรพันธ์มาเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกนะแล้วก็เวลา
จักรพันธ์ กับปฐมชัยปะ
press ขึ้นเป็นหน้าคู่
เออ
และบอกเลยว่าไอ้ย่า จักรพันธ์ก็เล่นแบบนี้ได้นี่หว่า
ใช่ <laughs> ลืมแก่
อยู่ ไม่อยู่บุรีรัมย์เนี่ยเล่นแบบนี้อยู่บุรีรัมย์ไม่สบายเลย
เออใช่ใช่
เพราะวิธีการ pressing ของราชบุรีไม่แพ้บุรีรัมย์เลย
อืม
ถ้าเอาคุณภาพตอนนี้นะที่เห็นเมื่อแมตช์
ใช่ใช่
ใช่
แรกนะ
ใช่ใช่
ใช้ได้เลยคือทำให้แบบเอาตรงๆว่า โดนกดอ่ะ
อืม
พอบอลหลุดเข้ามากลางปุ๊บโดนลุมเลยเข้ามากลางโดนลุมคือมาริโอไม่เคยเจอแบบนี้
เออ อ่า
พอเจอแบบนี้ช่วงครึ่งแรกนี่โอ้โห พับเลยเป๋เลย
อืม
ก็บอลบิวอัพของมาริโอสร้างเกมไม่ได้เลย
ไม่ขึ้นไม่ได้เลยขึ้นไม่ได้เลย
อืมคือส่วนหนึ่งถ้างี้ เมืองทองไม่มีพิชชาด้วยไหมพี่ธงทำให้วีรเทพอาจจะดูแบบ
โอ้มันแน่นอน
คือหมายถึงว่าพอวีรเทพได้เนี่ยมันต้องมีคนสกรีนให้เขาหรือมีคนแบบชนให้เขาก่อน
ใช่
แต่นี่กลายเป็นว่าพอวีรเทพได้ปุ๊บกลางอย่างพี่ธงบอกจักรพันธ์เอ้ยใครเอ้ยมาถึงตัวแล้วเงี้ย
ส่วนหนึ่
จังหวะปั้นเกมไม่ทันได้คิดแล้วไง
งมีผลแน่นอนแต่
เออ
มันก็ดีขึ้นไม่ได้มากกว่านี้มากมายนะเพราะว่ามันเรามาพูดถึงวิธีการเราไม่พูดถึงตัวผู้เล่นก่อนวิธีการมัน
อืม จ้ะ
ของราชบุรีเนี่ยขณะที่ไม่ได้ครอบครองบอลมันครอบ
เออเขาชัดเจนอ่ะ
ขณะที่ครอบครองบอลของทางเมืองทองหมดเลยในครึ่งแรกคือมันไม่หมด
ดุดันด้วย อืม
100% หรอกแต่ว่า ขึ้นไม่ได้อ่ะ
เออ
ขึ้นไม่ได้อ่ะใช้คำนี้ดีกว่าก็ถือว่าราชบุรีมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมาก